ครับพี่น้องครับ สวัสดีบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับ ลำปลายมาศ ลำปลายมาศ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอ้า อีพ่อแขกตัวนี้ เป็นใส่อยู่บางหันย่างใส่มาไปใส่ เอิ้นใส่ก็บ่ปากเด้ เอ้ย
บ่ได้เอิ้นที่ไหน
เอาเอิ้นอยู่แยกไฟแดงมันดิ
บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
ตอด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 ใส่อยู่บนเด้อ
ผู้ใดวะ บีบแตรใส่วะ
มาแต่มาฮอด
ครับ ผมไปซื้อน้ำแข็งอาจารย์
ครับพ่อ
น้ำแข็งไป อ้าว งานหนึ่งหน่อย
โอเค โอเค ยาวยาว เอาฮอดแล้วพี่น้องครับ มาฮอดแล้วเด้อครับเด้อ ลำปลายมาศครับ ลำปลายมาศ เอา มาเบิ่งบรรยากาศบัดนี้ นี่แหละครับ เดินหลังเวทีกว้างขวางสะดวกสบายครับ อากาศปลอดโปร่งพี่น้องนะครับ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งสบายดีนะครับ รถบัสก็มาฮอดเบิดสุคันแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ย มันคือดังโอดโปดดีแต่เนาะ เด็กรถนี่เนาะ โอ้ย พ่อใหญ่สุกระวังเมียเจ้าเหียเด้อ <laughs> แน่นอนแต่ว่า โอดโปดโอดโปดไปไหม เว้ย พ่อใหญ่สุก กระสอบข้าวสิเหียนั่น มา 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 เบา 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 กระสอบข้าวสิเหีย เบา เบา ยายสุก เบา กระสอบข้าว
มันโพด มันบ่มีหม่อง
โอ้ย มันกระสอบข้าววะสิ
หามาหลาย
นี่แหละสุดยอดครับ เจ๊ฝนเราสุดยอด ตู้ทองเคลื่อนที่ <laughs> เอา เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับ อันนี้กำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับ โอ้ รถครัวเฮาอยู่ทางพุ้น เอารถบัสเฮ็ดกำแพงนะครับ เฮ็ดกำแพงก่อทางหลัง พ่อใหญ่สุกเจ้าคือขี่แฮงแต่บ่ย้านกระสอบข้าวเหียติ ว่าซั่นหัวขวัญอยู่พุ้นนะ <laughs> เจ้าบ่ไปแฮงบ่ย้านกระสอบข้าวเหีย แต่ว่านั่งหัวขวัญอยู่พุ้น โอดโตนโอดโตนไปเนาะ
จักหน่อยสิได้เอาลอกไปได้ดึงขึ้นน่ะ สิได้เอาลอกไปดึงขึ้นไหม
โอ้ย เจ๊ฝนได้ยินบ่เนี่ย เสียลอกดึงขึ้นมาได้ปะ
แต่ย่างก็สิได้กิ้งไปจังซี่แหม โอ้ กิ้งคืออันนั้นถังแดงแม่ห่วย
นั่นล่ะผัวเลี้ยงดีเขาเจ้าวะ
เขาซื้อกินเอง
โอ้ เขาซื้อกินเอง เออ เอาลงละวันนี้ เว้าดูหลายแล้วลงเลยเห็นบ่
ใหญ่ขาดกัน
จ้า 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 โอ้ย หิวข้าว ถ้าได้กินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย มาแต่กรุงเทพฯเมื่อคืนนี้นะครับ มาแอบนอนหลับอยู่แถวลำตะคองนะครับ พี่น้อง เมื่อคืนนี้นะครับ จอดนอนหลับในปั๊ม เลยเดินทางมาต่อนะครับ มาฮอดพี้แล้วนะครับ ทีมงานมาฮอดเบิดแล้วนะครับ ว่าสิมาชวน
กูได้ให้น้ำ
อีพ่อแหลมไปหาเลาะ
เป็นอบต.มื้อนี้
เอาน้ำมามีติแม่ โอ้ เพิ่นจะน้ำมาส่ง โอ้ โอ้ บักกะถินอ่อน ปาดบักม่วงเต็มมื้อคืนบ่ทันเบิดตินี่
น้ำมาบักหลาย
ปาดโธ่
เออ น้ำไหล
กำลังโสเหล่กันเรื่องน้ำอยู่ครับทางนี้ครับ เสียวน้ำมาส่งบ่พ่อ
มาดกับแอกเดียวกันบ่
บ่
บ่ โอ้ ติ โอ้ นึกว่าเสียวน้ำมาส่ง ได้ยินแต่น้ำ น้ำ ได้ยินแต่น้ำ น้ำ
เรากำลังจดอยู่ เรากำลัง
โอ้ ผู้หล่อๆ นี่บ่ โอ้ ผู้นี้บ่ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ เสียวน้ำมาส่งว่าติคือดีแท้ แก้วเลยาเหรอ
จ้ แม่เน่าในแนวค่ะ น้ำมา
โอ้ สิอาบน้ำติเน่าใน เอาหนองก็มีอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ มีปวงลง
นี่เห็นบ่พุ่น เด็กน้อยเขาไปแล้วพุ่น เดี๋ยวลงตรงนั่งไปแล้วพุ่น
โอ้ย เนี่ยมึงทางสิไปเนี่ย ระยะทางเนี่ยค่ะ
ครับ พอดีเอื้อยฮักอยู่แถวคูอิหยังเกาะ อิหยังเกาะ คูคลองอิหยังเกาะ
คูเมือง
คูเมือง เพิ่นว่าให้แวะเขามาเล่นนำแหน่เด้อ เพิ่นกำลังสิย่างหมูย่างหยังกันอยู่หั่น ว่าสิถามอีพ่อแหลม อีพ่อแหลม คือว่าบ่ไกลแต่นี่ไป ตำบักหุ่ง ตำบักแก้ว
เขาไปพักกันงานท่านบ้าน
แก้ว สิตำบักหุ่งติเดี๋ยวนี้พ่อ ป๊าดโธ่ นี่แหละมื้อแลงห้องน้ำทั้งนั้นเนาะนี่เนาะ <laughs> ห้องน้ำใหญ่เลยมื้อแลง เข้าแล้วติ สะพอได้กินห่วยๆ มัน
แต่ที่แรก หมอไปอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ย อยู่ไกลเติบ
ปื๊ด บ่ได้น้องน้ำไหม อาบน้ำได้เด้นี่ครับพี่น้องครับ ย่านแต่บักหอยคันเนาะพ่อ
บ่มีดอก
เป็นหนองบัว ป่าบัวครับพี่น้องครับ ข้างหลังเวทีนะครับ
อาบน้ำ
ไปนำบ่นี่
ไปไหน
คูเมือง คูเมืองนี่แหละ
บ่
ไปหากินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบในยังสิออกมาใหม่ ประมาณจักโลก็ 20 กว่า
20 30 เนี่ย
เออ ครับผม ครับผม สิเข้าไปคูเมืองก่อน อาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำแล้วสิออกมาใหม่ดอกซั่นนะ โอ้ แก้ว หาน้ำ นี่เด้ น้ำ ถังน้ำอยู่ข้างล่างนี่เด้ อยู่ข้างล่างนี่แม่บ่นี่ บ่แก้วบ่เกิวล่ะนี่ อยู่ทางล่างนี่ล่ะ <laughs> หากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในแล้วก็จังสิออกมาพี่น้องเอ๋ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาฮอดแล้วก็เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสักครู่หนึ่ง จังสิเข้าไปคูเมือง จานทินก็มาฮอดเดี๋ยวนี้หรอครับเนาะ
ครับ มาฮอดโดนเติบเลยพี่หลอย
ว้า ผมไล่มาทันพอดีตัวสันนี่ อาจารย์ดนตรีเฮานอนเบิดบ่หรือจังได
ไปพักผ่อนเหรอครับ
พักผ่อนทางไหนเนาะ
แยกย้ายกัน
อ๋อ แยกย้ายกัน
บ้านแถวนี้ล่ะ
กินข้าวกินน้ำไป
ของก็
ไปเล่นนำผมคูเมือง ไปหากินปิ้งย่างเอื้อยฮักเพิ่นกำลังสิย่างเนื้อเจ้านั่น ผมไปผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้ ส่วนนี้พ่อแหลมก็บ่ไปแล้ว
พี่หลอยสิอยู่
ไปอาบน้ำแล้วก็จั่งออกมา
คันพี่หลอยบ่อยู่ค่ำผมสิไปนำได้
บ่ค่ำประมาณนี่ละ จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะบอสแล้วสิประชุมนี่มื้อนี้
โอ้ สิประชุม
เรื่องเฮาว่ากลับไปบ้านเฮาสิวางแผนจังใดเนี่ย
ครับ
ซ้อมเขาหยังจังใด
เพิ่นสิประชุมเนาะ
ประมาณ 4 โมงแลงเฮาออกมาได้บ่
ตอนนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ตอนนี้จักโมงแล้ว
ตอนนี้บ่าย 2 พอดี
บ่าย 2 คันว่า 30 กิโลนะครับ ไปกลับก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะ
ประมาณจะ 5 โมง
ครับ ครับ
บ่เกิน 5 โมง
ได้อยู่มั้ง บ่เกิน 5 โมง อาบน้ำอาบในแล้วจั่งออกมา ไปบ่ บ่
มีหมู่ไปบ่
บ่มีล่ะ ผมไปผู้เดียวนี่ล่ะ ว่าสิมาชวนนี่พ่อแหลมเราว่าบ่ไปดอก ว่าซั่น บ่อึดข้าวกินดอกอยู่นี่ก็ดี <laughs> บางทีเราว่า เราเมื่อย เราขี้คร้านไป
เดี๋ยวผมไปนำ
ไปที่ไหนปะ ไปเดี๋ยวนี้เลยอาจารย์ ครับผม ไป ไป โอเคครับ ได้หมู่แล้วครับ สิไปคูเมืองแล้วบัดนี้ ส่วนนี้พ่อแหลมเราว่า โอ้ย เราเมื่อย ผู้เฒ่าเราเมื่อย เราบ่อยากไปไสมาไสครับ เดี๋ยวอาจารย์หลอยก็สิไปกับอาจารย์ทินเอาดอกนะครับ ชวนอาจารย์ทินไปนำนะครับ ไปหากินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วจั่งออกมาเนาะอาจารย์เฮาเนาะ นะครับ ไปยังเกาะ หน้าที่ว่าการอำเภอคูเมืองว่าซั่นเพิ่นว่า เอา GPS ไปเลยเพิ่นว่านะครับ ถามให้พ่อแหลมว่าประมาณ 30 กิโลว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ นะครับ เวทีเขาว่าแต่ลงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 นะครับ น่าจะเสร็จ เวทีน่าจะเสร็จประมาณ 5 โมงแลงนะครับพี่น้องครับ น่าจะโอเคนะครับ นี่ มื้อแลงนะครับ ผู้ใดอยู่เขตแคว้นนี้นะครับ ใกล้กับอำเภอลำปลายมาศนะครับ มาเล่นกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ พี่น้องครับ ปิดฤดูกาลมื้อนี้ก็คือมื้อส่งท้ายนะครับ ของการปิดฤดูกาลปี 63 62 63 นะครับ มาในกสิเข้าบ้านพัก เตรียมการซ้อมกันปี 63 64 นะครับพี่น้องครับ เอา ตอนนี้ก็หน้าฝนนะครับพี่น้องนะครับ ไปไสมาไสก็ลำบากเลยจักหน่อยนะครับ เอา โอเคพี่น้องครับ ผู้ใดมาเล่นนำกันมื้อแลงก็มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาส่งท้ายกับการปิดฤดูกาลอีกนิดนึงนะครับพี่น้องครับ นะ เบิดงานมื้อนี้แล้วก็สิได้เข้าซ้อมเข้าสู่ฤดูกาลปีหน้านะครับ ปีนี้ก็คือสิมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายมื้อสิ้นสุดของฤดูกาลเบิดปีแล้วนะครับ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้องนะครับเนาะ นี่คือบริเวณงานนะครับพี่น้องครับ สลาจารย์ทิศแล้วเราไปเด้อเฮาเด้อ ไปหากินข้าวก่อนครับพี่น้อง แต่เช้าท่านได้กินข้าวแล้วจนบ่าย 2 แล้วนะครับ มานอนหลับอยู่โคราช โอ้ นอนหลับอยู่ลำตะคองโดนเติบ แล้วก็เดินทางออกมาตัวนะครับพี่น้องครับ ข้าวเลยบ่ทันได้กินนะครับ แต่เช้า จ้า
เอามะเขือมาแต่เฮือนอยู่
ก็เลยสิไปหากินข้าวกินน้ำซะเลย ใส่ละจารย์ทิน จารย์ทินเอ้ย ใส่ละจารย์สุทินเอ้ย ได้จารย์ทินไปนำบาดนี่ พอดีเลย อีพ่อแหลมเราสิตำบักหุ่งกินอยู่นี่แล้ววะ อยู่นี่ก็มีบักหลายแล้ววะ เขาแล้ววะ
กินบ่เบิด จ่อปากอีกบ่เบิด
ชวนไปกินข้าวไม่เอาคนไหม ไปบ่พอ โอ้ย ข้าวอยู่นี่ก็บ่อึดว่าซั่นวะ โอ้ย บ่เป็นตาชวนตัวนี้
เอาจากใจจริงเลย
บ่เป็นตาชวนจักเม็ดตัวนี้ อยู่นี่ก็บ่อึดว่าซั่นวะ คันว่า โอ้ ขี้คร้านไปโลดก็บ่ว่าตรงๆ เลยนะ แล้วเราอาจารย์เฮา ป้าสันป้า พี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อาจารย์ทินเรียบร้อยแล้ว เดินทางเข้าไปเล่นอำเภอคูเมืองนะครับ เฮือนเอื้อยนะครับ เฮือนพี่สาวนะครับ <laughs> อิหยังก็
ไมค์ไทสัน
อันนี้คู่แข่งไมค์ไทสัน
บ่แม่น ได้ข่าวว่าบอสสิให้พ่อใหญ่หนอง พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่แขกมาเต้นอันควายเป็นหมัน
ป๊าดโธ่ เบิ่งหุ่นแต่ละคนแม่ควายเป็นหมันแม่ บ่แม่นไมค์ไทสัน เจ้าจังได๋จังว่าไมค์ไทสันนั่น บ่แม่น ไม้หน้าสาม
<laughs>
เอา ไปดอกพี่น้องปะ มันสิค่ำก่อนอาจารย์เฮา โอเคครับพี่น้อง พ้อกันมื้อแลงครับผม ลำปลายมาศ ลำปลายมาศ แน่ ลืมชวนพ่อใหญ่ยุทธ เราสิไปได้บ่เนาะอาจารย์ ฮัลโหล ไปกินข้าวนำบ่เนี่ย
กินแล้วเด้
ไปกินข้าวอยู่คูเมือง เอื้อยเรากำลังย่างแนวกินอยู่
ห่อมาฝาก
จารย์ทินสิไปนำ โอเคครับ ใส่ละยายติง ตื่นแล้วบ่ บ่ไปนำบ่
ย่างหยัง
ย่างอิหยังผู้หูปากจมูกข้างหยังเพิ่นว่า
ห่อมาฝาก
จ้า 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 เดี๋ยวสิบอกเราห่อมาฝากดอกนะครับ เอื้อยฮักอยู่บุรีรัมย์นี่ ครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวนำเพิ่นก่อน พาอาจารย์ทินไปอาบน้ำพร้อม ครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้ ไป เอา โอเคครับ ไอ้ มื้อแลงพ้อกันพี่น้อง มื้อแลงพ้อกัน จวด จวด จวด